ร้อยตำรวจโทวัชรพลอ่อนเป่ง ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองจังหวัดสมุทรปราการ เข้าตรวจสอบรถเบนซ์หมายเลขทะเบียนชช้างจจุฬา 9098 กรุงเทพมหานคร จอดอยู่หน้าบ้านเลขที่ 103/66 หมู่บ้านพนาสนซิตี้ หมู่ 8 ตำบลบางเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หลังถูกคนร้ายก่อเหตุทุบกระจกรถ ขโมยเอานาฬิกาโรเล็กซ์จำนวน1เรือน โทรศัพท์มือถือยี่ห้อโนเกียและซัมซุงอย่างละ1เครื่อง พระเครื่องจำนวน1รวมมูลค่ากว่า 100,000 บาทก่อนหลบหนีลอยนวล จากการสอบถามนายพิชิตจันประเสริฐอายุ 48 ปี เสียเจ้าของรถเบนซ์คันดังกล่าวเล่าว่าตนเองจอดรถไว้ที่หน้าบ้าน หลังจากกลับงานเลี้ยงเมื่อช่วงกลางดึกของเมื่อคืนที่ผ่านมา เมื่อช่วงเช้ามีเพื่อนบ้านมาเคาะเรียก พร้อมกับแจ้งว่ารถถูกทุบ พบกระเป๋าเอกสารถูกทิ้งอยู่ที่ป่าหญ้าข้างทาง ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพบรอยเลือดของคนร้ายคาดว่าจะถูกกระจกบาดขณะลงมือก่อเหตุคนร้ายใช้อาวุธแบบแหลมต่อเข้าที่กระจกทีละชั้นก่อนที่จะเปิดประตูหรือค้นทรัพย์สินไป โดยอาศัยช่วงฝนตกหนักเมื่อคืนลงมือก่อเหตุ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดใกล้เคียงบริเวณทางเข้าและทางออกของหมู่บ้าน และเก็บรอยเลือดไว้เป็นหลักฐานเพื่อติดตามจับกุมคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป สำนักข่าว PNN News รายงาน สนับสนุนข่าวโดย